สวัสดีครับเฮียสมชาย
สวัสดีครับผม ครับผม
โอ้โห ขายมากี่ปีแล้วตรงนี้
ตั้งแต่ปี18นะ
ตั้งแต่ปี 18ง่ายๆเลขคิดเลขกลมๆเอาเกือบ50 ปีแล้วกันคุณผู้ชมนะถือว่านานมากอยู่ตรงนี้มาอยู่ในห้องนี้ที่เห็นอยู่ก็คือมีไส้แก้วมีเนื้อเป็ดมีเครื่องในมีเลือดมีอะไหล่ ปีกคอขาเป็ดครบเครื่อง
ครับผม แล้วมีเห็ดหอมด้วย
มีเห็ดหอมมีเป็ดเห็ดหอมนะและไอ้กตปนี่มาจากอะไรก
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
สมชายกตป
สมชายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
โอ้โหคงความอร่อยมาถึง50 ปีนี่เองลูกค้าแถวนี้เลยแวกนี้หรือที่ว่าปากต่อปาก
ปากต่อปากแล้วมีครับลูกค้าไกลๆมีมา
วันหนึ่งขายกี่ตัวเนี่ย
วันนึงก็ขาย8ตัว
8 ตัวโอ้8 ตัวนี่ถือว่าไม่เยอะนะแต่ก็ไปเรื่อยๆนะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
signature ของร้านสมชายกตปนี่คืออะไร
คือน้ำซุปครับ
น้ำซุป
ครับผม
ต้องเป็นน้ำซุปแบบไหน
คือน้ำซุปที่ว่ามันเข้มข้นฮะคือเขามีเครื่องพะโล้ไม่มีชูรสอยู่ในหม้อ
ไม่ใส่ชูรส
ครับผม
คือง่ายน้ำซุปเป็นสูตรยาจีน
คือ สูตรยาจีนแล้วก็เป็นพวกโครงกระดูก
จาก ขายชามแล้วอะไร
50เริ่มต้น50ครับ
เริ่มต้น50
50ครับแล้วก็มี60แล้วก็
มี 60
70ครับ
มี70 ก็คือถ้าเป็นอะไรอย่างเดียว
ครับผม อะไรอย่างเดียวก็เริ่มต้น50เหมือน
สั่งได้ทุกช่องทางไหม
มีโรบินครับ
โรบินฮูดเปิดตั้งแต่8 โมงจนถึง4 โมงเย็น
8:30ครับ
8 โมงครึ่งถึง4 โมงเย็นหยุดวันไหนก็นั่งครับ
ครับผม หยุดวันพฤหัสครับส่วนมากจะหยุดวันพฤหัส
อ๋ออยู่วันพฤหัส
ครับผม
เบอร์โทรเฮีย
087
087
901
901
8093
วันนี้ต้องขอชิม signature สักชามหนึ่ง
ได้ครับได้ครับได้ครับเชิญครับครับนะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ โอ้โหทำมาอย่างอลังการงานสร้างนะครับคุณอาสมชายกตป <laughs> ชื่อแปลกนะครับ คุณอาสมชายเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนะครับง่ายๆขายเนี่ยอายุ20จนตอนนี้ไม่ง่ายตอนนี้ประมาณอายุ69แล้ว ขายมาเกือบ50 ปีแล้วคุณผู้ชมอยู่ตรงเนี้ยนะครับก็มีโยกแค่ตึก2ตึกนี้เองนะครับห้อง2ห้องย้ายมา อร่อยครับคุณผู้ชม หอมมาก หอมจริงๆคุณผู้ชม หอมมากหอมมาก เป็นสูตรกะทิผมยังไม่ได้ปรุงเลยนะคุณผู้ชม ทานได้เลยนะรสชาติน้ำก็โอเคเลยนะคุณผู้ชม ทานแต่50 60 70เริ่มไปเรื่อยเลยนะครับ หอมมากเครื่องเยอะมากคุณผู้ชม หอมจริงๆ เนื้อเป็ดก็นุ่มด้วยครับ นี่เป็นเส้นหมี่ครับคุณผู้ชมอร่อยมาก อร่อยมากครับคุณผู้ชม มีอะไรนะ นี่นะคุณผู้ชมมีอะไรมีแห้งมีน้ำ โอ้ครบเครื่องนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยจริงครับคุณผู้ชม วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับที่พามากินของอร่อยกับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์กับใหม่อีซูดีแม็กเหลือลิมิตพิชิตโลกครับ